เออแม่ยายจ้อย หายหน้าหายตาไปตั้งนาน
จ้า หายหน้าแล้วอยู่แต่น้ำปลาน้ำโคก
ไปกินกัน น้ำปลาน้ำโคเราดูดูแขนก็บวมหน้าก็บวม
เบิ่งเป็นยังนี่เบิ่งเป็นยัง
ยาย
จ้า
อันใส่ว่าไปหาหมอมา
ไปหาหมออันใดไปหามาเลยเด้
ไปหามาแล้ว
จ้า
หมอเขาว่าเป็นไดแน่
เขาสิว่าจังได้ว่าเป็นความดันทุลัง
ความดันทุรังเขาเศร้าให้เจ้าไปหาฟืนแม่นบ่
จ้า จ้า
นั่นแล้ว แล้วบัดนี้ได้ยามาบ่บัดนี้
บ่ได้แล้ว
เอา
เขาบ่ให้เนาะ
เป็นหยังคือบ่ให้
บ่ไปเอาแล้ว
เป็นหยัง
ให้ไปเอาลำไปมาแล้วก็จะให้ไปรับอยู่สองสามไปสิย่างหอด
เจ้าไปหาหมออยู่ลำไปมาด
จ้า
เขาให้ไปรับยาอยู่ซ่องสาม
จ้าประเทศไทยผู้ใดเขาสิไปเอาแล้วจังไม่ไงจอยก็บ่ไปเอาคือกันแหละจังอีลายไปเอาบ่
เขาให้ไปรับยาอยู่ซ่องสาม
จ้า
เอาก็คือบ่ไปรับ
บ่ไปแล้วย่างบ่หอดเนาะ
มันบ่แม่นยาซ่องสามอยู่โรงพยาบาลนั่นแหม
ช่องสามโรงพยาบาลกระทางแล้วช่องสามอยู่ในโรงพยาบาลเดดีละ
ช่องสามอยู่ไสเถอะน่ะ
อยู่กรุงเทพพุ่น
โอ้ยเจ็บแม่น
มันไกลคือมันไกล เป็นย่างบ่ไม่ไงจอยก็บอกคือก็เอาค่ารถมาว่าจากหมื่นจังสิไป
ก็เลยบ่ได้ยากินเลย
จ้าก็เลยมาเก็บบักพริก
จะไปหาหมอคนเดียวเตี่ย
จ้า
โอ้ยแม่เอ้ย
โอ้ยบ่ว่าแต่อีแม่แหละจนเห็นบักพริกก็เจ็บบักพริกของแม่ไงจอยแหละ
ใส่เบิ้งใส่เบิ้งมือเบิ้งอะน่ะ
เบิ่งเป็นยัง
มือก็ยังบวมอยู่
จ้า
โอ้ยเฮ็ดได้สิได้ยากินมันนี่
บ่ได้ก็บ่ต้องกินแล้วว่ากินบักพริกไข่พะโล้นี่
โอ้ยไปรับยาอยู่สองสามข่อยละเมิดคำเว้า
ไปรับช่องสามอยู่กรุงเทพเนาะไปสิไปเอาหัวมันเร็ว
มันมาแมนกรุงเทพเขาบอกว่าช่องสามช่องสามช่องสาม
แต่ช่องสามกรุงเทพหมดแล้ว
ช่องสามอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละยาย
บ่แม่นดอก
โอ้ยว่าเราบ่เชื่ออีก
บ่เชื่อโลกมีไงจอยก็อ่านตัวลังเลก็บ่เป็นนำ
โอ้ เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปใหม่เด้อ
จ้า
คักแล้วคักแล้วเจ้าน่ะ
โอ้ยจักคักบ่คักมันคักตะเลิด
บัดนี้อันไปโรงพยาบาลมาบัดนี้อัน อันมานี่ผู้ใดมาส่งเนี่ย
โอ้ยก็ขอขี่รถนำเขามาแล้ว
ขอขี่รถนำเขามา
จ้า
โอ้ย
เลยก็ห่วงต้นบักพริกปากป้าอีกใส่ว่าสิอยู่รถใส่เขาโคกเขาป่าไปอีก
สิไปหาของกับป้าอีกเยอะ
จ้า
โอ้ยคักแล้วคักแล้ว
จะคักบักคักแล้วมันตะกะตะกามพูด
อาดมาเก็บบักพริกพี่น้อง โอ้ยไม่ใช่จอย ลูกสาวถามหาลูกสาวบอกว่าอย่าไปกินหลายเราน่ะนะ
เอาไอ้อีลาลงไปเองเด้
เอากระเจ้าบอยข่อยร้องเนาะข่อยก็ร้องแล้ว
อาดแม่ออดมาได้กินตำ อายเบิดเลย เบิดปัญญาเลย
อายหมดเลยนะ
แม่นตัว
ปาด เก็บเอา
ยัง
เก็บเอาเก็บเอาเลยเนาะ
เก็บเอาละแล้วของแม่ใหญ่จ้อยหรอก
ของไม่แย่ใจจังได้ของเขาเจ้าเนาะ
ของกระเจ้า ก็สร้างว่าเขามันก็อยู่ในข่วย
เป็นได้ธุรกิจเดี๋ยวนี้
โอ้ยธุรกิจก็ไปเรื่อยๆเลยล่ะเอ้ย
<laughs> คือว่าจังซั่น
ว่าจังสี่แล้ว คิดไปคิดมามันเปล่าประโยชน์ ก็สิบ่ได้บ่เฮาเอาของเขาลาย
เขาจะเอาไปปนเนาะ ยังเก็บบักพริกบ่พอเก็บบักนาวอีกติน่ะ
เอามันบ่ชูยาอะไรอีละ
คักเนาะ
โอ้ยคักบ่คักแล้วมัน
เอาให้เต็มถุงเด้อ
บ่เอาปานนั้นเด้อ
เอา คือว่า
เก็บก็บ่ได้มือก็เอาบ่ได้
เดี๋ยว
มือมันอ้วนโพด
เดี๋ยว
ได้สองหน่วยก็พอแล้ว
ไปไปสนะ
เอายัง